สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้สิ้นสุดของการพักร้อนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเข้าโหมดทำงานปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่ให้หนิงเป็นโค้ชนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ หนิงเข้าใจแหละว่ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มาปรับสถานะที่อเมริกานะคะ แต่ก็เป็นไปได้ทางได้ดีก็ขอบคุณคุณพี่ขาที่ให้แล้วก็ไว้วางใจให้หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ อีกอย่างที่หนิงจะขอบคุณไม่ได้เหมือนกันที่ส่งเข้ามาขอบคุณหนิงด้วย หนิงก็จะขอบคุณเหมือนกันไปนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะให้หนิงเขียนโปรไฟล์ให้แล้วบอกว่าวันนี้นะคะได้เจอหนุ่มคนที่ใช่คนที่โดนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจเช่นกันค่ะวันนี้หนิงจะมาพูดเรื่องอะไรให้ฟังหนิงจะมาพูดเรื่องของการที่เมียฝรั่งค่ะชอบโกหก โกหกจนเป็นนิสัย โกหกจนเป็นเขาเรียกอะไร เป็นขนติดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีทางแกะออกแล้วนะคะ ผลของการโกหกมันทำให้คุณเกิดอะไรขึ้นนะคะ เข้ามาฟังค่ะ ก่อนที่จะพูดต่อไปขอบคุณอีกครั้งเจ้าของเรื่องนะคะ ที่ส่งเข้ามาให้นะคะ ก็มาแบ่งปันกันเนาะ มาเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ การโกหกสำหรับคนไทยอาจจะดูว่า บางอย่างอาจจะดี บางอย่างอาจจะไม่ดีเนาะ แต่สำหรับฝรั่งการโกหกนะคะ เขาไม่รับอ่ะ แล้วก็มันไม่มีการให้อภัย มันยากที่จะให้อภัยว่าง่ายๆ ยากที่จะให้ ยอมรับถึงคำโกหกนั้นๆ ถามว่าเคยมีไหมล่ะที่เขาโกหกกัน มันก็มีเหมือนกันล่ะค่ะ ไม่มีใครที่จะพูดจริง 100% หรอก แต่นะคะ แต่หนิงจะบอกว่าการโกหกบางอย่างเนี่ย มันต้องรู้ว่าเราควรจะ โกหกเพื่ออะไร ทำไมถึงโกหก นะคะ ถ้าเราไม่โกหกเนี่ย มันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นเนาะ อ่ะ คุณพี่บอกว่านะคะ น้องที่คุณพี่รู้จักเนี่ยนะคะ เป็นสาวรุ่นก็ไม่ถึงขนาดแบบว่า อายุเยอะเนาะ ก็คงจะประมาณ 30 กว่าๆ น้องบอก 30 ต้นๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีสามีฝรั่งมานะคะ พอมาอยู่กันกับสามีแล้วนะ พอนางมาอยู่แล้วเนี่ย นางอ่ะโกหก นางชอบโกหกนะคะ โกหกอย่างเช่นขนาดน้องบอกว่า คุณพี่บอกว่าขนาดอยากจะไปกินข้าวบ้านเพื่อนเนี่ย ยังโกหกเลย เอาคนนั้นมาอ้าง เอาคนนี้มาอ้าง คือก็แค่บอกไปตรงๆว่าเนี่ยจะไปกินข้าวกับเพื่อนคนไทยด้วยกันเนี่ย เธอจะไปกับฉันไหม แต่นางไม่พูดน่ะ นางบอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวข้างนอกบ้าน แล้วก็ อะไรนะ พี่บอกน้องจะกลับมา น้องจะกลับมาเนี่ย ภายใน5หรือ6ไม่ใช่50นาทีอะไรประมาณเนี้ยจะไปกินข้าวกับเพื่อนและมันจะไปกินอะไรได้แค่50นาทีมันก็ต้องกินนานกว่านั้นเนาะมันก็พูดกันคุยกันนะเนาะพี่บอกแล้วน้องเนี่ยนะคะ ก็ไปคุณลุสามีก็ให้น้องไปพอสามีให้น้องไปเสร็จปุ๊บน้องก็ไปค่ะน้องไปกับเพื่อนแล้วมันไม่ใช่50นาทีแหละมันก็ยาวยาวก็คือเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะทีเนี้ยฝรั่งเนี่ยเขาก็เพอบอกว่า50นาทีเขาคงคิดว่า50นาทีก็คงจะได้กลับ50นาทีเมียก็ไม่กลับนางก็เลยโทรตามนางโทรตามนะคะสามีโทรตามนะคะคุณน้องเนี่ยก็จะมาบอกว่าเนี่ยฉันน่ะจะกลับแล้วแหละแต่เพื่อนน่ะไม่ให้กลับพอดีไปเจอเพื่อนตรงนั้นตรงนี้อีกเอ้าแล้วจะโกหกไปเรื่อยอ่ะก็พูดความจริงแล้วก็แล้วว่าก็เนี่ยมาบ้านเพื่อนฉันต้องใช้เวลานาน แต่น้องก็บอกว่าเนี่ยฉันจะกลับแล้วนะแต่ว่าเอ้าคือโกหกไปเรื่อยอ่ะพี่บอกอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะเนาะพี่เขาพูดอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างเนี่ยคือการที่เราโกหกจนเบ็ดเสร็จนะคะวันหนึ่ง อันเนี้ยเรื่องที่แบบว่าฝรั่งรับไม่ได้เลย วันหนึ่งเนี่ย คุณน้องเนี่ยก็อยากจะได้กระเป๋า อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมว่าง่ายๆไม่ขอพูดเอ่ยชื่อเนาะอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมค่ะก็เลยขอเงินคุณลุงว่าเนี่ย ฉันน่ะอยากไปเดินห้างอยากจะได้ของนางบอกเลยแบบเนี้ยนะ ฝรั่งก็ว่าเธอจะเอาอะไรล่ะไหนๆเธอจะเอาอะไรนักหนาเมื่อก่อนก็เพิ่งซื้อไปอะไรเงี้ยคือก็บ่นไปตามภาษาผู้ชายเพราะคุณขอตังเขาอะเนาะหลังจากนั้นน้องก็ไม่พูดนะคะน้องก็เลยไปเดิน ช้อปปิ้งกับเพื่อน เนาะเดินไปช้อปปิ้งกับเพื่อน อันนี้คือสิ่งที่แบบร้ายสุดๆที่ฝรั่งรับไม่ได้ ไปช้อปปิ้งกับเพื่อนเสร็จแล้วนางก็ขโมย บัตรเครดิตสามีไป นะแทนที่จะบอกดีๆแต่นางขโมยเพราะเหมือนพูดแล้วแต่ผัวบ่นเอาง่ายๆขี้เกียจไม่อยากให้ผัวบ่นก็เลยขโมยแม่งเลยเพราะผัวมีหลายใบอะไรเงี้ยนางก็ขโมยบัตรเครดิตผัวไปเสร็จแล้วเอาไปรูดบัตรซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม คุณอย่าลืมนะคะแอป ใน ของฝรั่งเนี่ย คุณเครดิต credit card เนี่ยถ้าปกติเขาเคยใช้สมมุติว่าปกติเคยใช้$100แต่เผอิญวันนั้นนะคะบางที$100ต่อเดือนหรือสมมติอันนี้สาวสมมติเอานะสมมติ100เหลือ$500ต่อเดือนแต่เผอิญนะวันนั้นวันเดียว รูดไป 4-5 พัน อย่างเงี้ย 4-5,000 ดอลลาร์นะไม่ 4-5,000 บาทนะรูดไป 4-5,000 ดอลลาร์อย่างเงี้ย ทางธนาคารของเจ้าของบัตรเครดิตนั้นจะโทรหาเจ้าตัวทันที นะคะเสร็จแล้ว อีนางน้องเนี่ยก็ไปรูดเอากระเป๋าจ้า รูดเอากระเป๋าแบรนด์เนมจ้าเสร็จแล้วธนาคารมันก็โทรมาหาเจ้าของบัตรสิคะว่าเนี่ยคุณได้ใช้บัตรนะคะเครดิตที่นี่ที่นี่ที่นี่หรือเปล่ายอดเงินเท่านี้เท่านี้เพราะว่ามันเกินจริงนะคะ คุณลุงเจ้าของบัตรเองยังไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยอ้าวบัตรฉันไปไหนบัตรฉันไปกับใครไปรูดได้ยังไงนะ ฝรั่งก็บอกว่าไม่ฉันไม่ได้ฉันอยู่บ้านเนี่ยบัตรฉันจะไปใช้ไม่ได้นะเขาก็เลยบล็อกอายัดบัตรใบนั้นทันทีสามีก็เลยคิดว่า มันจะมีใครเอาบัตรเราไปได้นางก็เลยไปดูกระเป๋าตังค์ตัวเองกระเป๋าตังค์ของสามีบัตรใบนั้นน่ะที่ธนาคารโทรมานั่นน่ะ หาย จะมีใครเข้ามานอกจากเมียกูเอง <laughs> ฝรั่งก็คิดว่าจะมีใครนอกจากเมียกูนะแล้วเมียก็หายไปทีนี้นางก็เลยโทรตาม ภรรยาก็ไปรู้เหนือรู้ใต้เขาบอกว่ารูดไม่ผ่านนางก็งงก็ทำไมรูดไม่ผ่านว่าเงินคือไม่ได้รู้เรือนรู้ใต้อะเนาะรูดไม่ผ่านก็คือไม่ได้แบรนด์เนมมาไม่ได้กระเป๋าแบรนด์เนมเพราะธนาคารอายัดทันทีนะคะพอเขาถูกคุณแบบเขาก็ต้องเช็คอยู่แล้วเพราะมันยอดเยอะถูกไหมเสร็จแล้วนะคะธนาคารอายัดนางก็ รูดไม่ได้นางก็ไม่ได้บัตรมานางก็กลับมาบ้าน นางกลับมานะคะนางก็หงุดหงิดแบบหงุดหงิดอารมณ์เสียแบบ พอเปิดประตูออกมาบ้านมาประตูบ้านออกมาปุ๊บเข้าบ้านมา สามีรออยู่ห้องรับแขกอยู่แล้วสามีบอกว่า ฉันยอมรับทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรที่เธอทำผิดพลาดฉันให้อภัยหมด มีอยู่อย่างเนี้ยอย่างเดียวที่ฉันให้อภัยไม่ได้ ก็คือการที่เธอขโมยแล้วก็ชอบโกหก เธอขโมยบัตรเครดิตฉันไปใช้ ใช่ไหมนางนี่แบบหน้าเจือนแบบว่าคือ ข่าวแทบสุดนะว่าง่ายๆนะคะผัวจับได้นางก็บอกว่า ก็ฉันขอแล้ว ขอซื้อของแล้วเธอบอกว่าฉันนะเพิ่งซื้อเองโน่นนี่เธอบ่นไงอะไรอย่างเงี้ยสะ ก็แก้ตัวนะสามีก็บอกว่าก็มันก็จริงเธอก็เพิ่งซื้อแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องมาขโมยบัตรเครดิตฉันไป แล้วเธอเอาไปใช้ 4-5 พันเธอไม่คิดเหรอว่าฉันจะมีเงินจ่ายหรือเปล่า ฉันรับไม่ได้ เราคงอยู่กันไม่ได้ ว่าซ่าน นี่คือสิ่งที่ฝรั่งรับไม่ได้จริงๆค่ะตั้งแต่ที่หนิงอยู่กันมากับสามีขนาดสามีทำบัตรเครดิตให้หนิงนะหนิงยังไม่เคยใช้ของเขาเลย นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการไว้เนื้อเชื่อใจการโกหกเนี่ยอย่าให้เกิดนะคะหลังจากนั้นเกิดอะไรเกิดขึ้น คุณนายนะ <laughs> คุณนายอยากได้แบรนด์เนมก็ต้องระเห็จออกจากบ้านนะคะสามีไล่ออกจากบ้านคืนนั้นแล้วก็แจ้งเรื่องหย่า นะคะทำเรื่องหย่าทันที ชีวิตดีๆไม่ชอบเนาะคนเราเนาะชอบแบบที่มัน จะพูดว่ายังไงดีเนาะ จริงๆเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ควรทำนะคะถ้าคุณอยากได้อะไรหรืออยากจะยังไงควรจะคุยกันดีๆแล้วก็ พูดกันตรงๆนะคะก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดวิดีโอแชร์วิดีโอนี้ให้หนิงด้วยนะคะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายค่ะ